สี่ดอกติดๆกันครับผม มันก็ต้องเอาครับ บ่เอาก็บ่ได้ครับผม ปีนี้ขานกยูงเป็นหมู่เป็นกลุ่มแน่ครับผม สวย แต่ดอกสวยๆครับผม งามครับผม เนาะ หมู่เพิ่นบาดพี่น้อง สองตูมครับผม ถึงประมาณละโงกแดงดงครับผม สวยๆเลยครับ งามครับผม สุดยอดเลยครับ ป๊าด สวยๆครับผม งามๆเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FC นักล่าเห็ด แม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก กู้คนกู้หม่องกู้บ่อนครับผม พ้อกันในเช้าวันที่ 6 กันยาครับผม พ.ศ. 2568 ครับ นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก เข้าป่าหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนำเบิ่งเห็ดเผิ้งคือเก่าครับผม หลังจากเมื่อวานหมานขนาดครับผม เห็ดเผิ้งแดงขานกยูงครับผม มื้อนี้ไปลุ้นไปชมเบิ่งครับพ่อเต้ยจะหมานบ่ครับผม ไปลุยกันได้เลยครับ นกยูงกลุ่มแรกครับผม ดอกน้อยบ่เอาครับผม ดอกน้อยเพิ่นก็หลายพี่น้อง สวยๆเลยครับ ทีนี้ โอ้ แมงกัดขาเพิ่นครับผม เดินไปเรื่อยๆเลยครับกับพ่อเต้ยครับ สวยครับ ดอกครับผม ดอกสวยๆครับ สามดอกสวยๆครับผม เรียงแถวกันเลยครับ ป๊าด เป็นอีกดอกครับผม สวยๆครับ แต่ดอกสวยๆครับผม งามครับผม สวยๆเลยครับ อีกดอกครับผม ขนาดมีแต่สวยๆ สุดยอดแล้วครับผม งามๆเลยครับ โอ้ แฝดสวยๆเลยครับผม งามครับ ดอกครับผม รุ่นซ้ำนี่พอดีสวยครับผม แต่กำลังงามครับผม ดอกสวยๆครับผม อีกดอกสวยๆครับผม งามครับ อีกดอกครับผม สวยๆครับ อีกดอกสวยๆครับผม ขานกยูงครับ สี่ดอกติดๆกันครับผม อันนั้นก็ต้องเอาครับ บ่เอาก็บ่ได้ครับผม สวยครับผม งามเลยครับ สอกนำก้นเพิ่นไปนี่แหละครับ เพิ่นก็ไปก่อนหลายกลุ่ม หมู่เพิ่นเอาดอกบาน ผู้เตยหาตุ้มๆนี่แหละครับผม อีกตุ้มหนึ่งทางหลังครับผม พอสอกกันนี่แหละครับผม สองตุ้มครับผม เหมือนในป่าไฟไหม้พี่น้อง ดอกน้อยก็มีครับ สวยๆเลยครับผม อะไรอวบครับผม ดอกง่ายๆครับ ผลเห็ดระโงกขาวครับผม เบิ่งขานกยูงบานครับผม สองสีอยู่นำกันพี่น้อง แม่นเบิดครับผม กำลังสวยๆ ว่านพ่อเต้ยก็ได้ ผึ้งขานกยูงแน่ ผึ้งขาวแน่ เต็มกระตาครับผม ป๊าด เบิดเลยครับ ผึ้งดอกบานเป็นครับผม สองบานครับ ฝั่งนี่เป็นสีแดงครับบาน ประมาณสวยๆเลยครับผม เป็นแดงๆเลยครับผม แม่นเบิดครับผม ออกห่างๆแต่ว่าหลายดอกอยู่ครับผม แม่นเบิดครับผม พ่อเต้ยขอตั้งกล้องก่อนครับ แต่สวยๆเลยครับผม งามครับ เก็บสีแดงก่อนครับ สวยๆเลยครับผม หญ้ากุบเปล่าก็หลายครับ ขายาวเนี่ยครับผม ตัดสูงเนี่ยครับ ขายาวอย่างเพิ่นบ่ล้มกระตาครับผม สวยๆครับผม ปีนี้ขานกยูงเป็นหมู่เป็นกลุ่มแน่ครับผม สวยๆ อ๋อครับผม ใส่เนาะ หมู่เพิ่นคือขาจ่อยแท้ครับผม มันหมานครับ ผึ้งขาวผึ้งไข่อีกดอกครับผม สวยๆเลยครับ พ่อเต้ยมาหมานคักหมานแน่เถอะพี่น้อง สามตูมครับ อ้าว มันหมานครับผม หมู่เพิ่นไปใส่เนาะครับผม ผึ้งขาลายครับผม สวยๆอยู่ครับผม ใส่เนาะ หมู่เพิ่นบาดพี่น้อง สองตูมครับผม อ๋อ มันหมานคือเก่าแล้วครับผม สวยๆเลยครับ ใกล้จะเต็มตาแล้วครับผม น้ำอ้อยสวยๆครับผม งามครับผม อีกตูมครับผม สวยๆครับผม เอ้า ผึ้งดำผึ้งดอกนี่มา เพิ่งเครื่องอยู่ในป่าตะโลโคกครับผม มาดอกใหญ่ขา ป๊าด ยังสวยๆอยู่ครับผม แต่ว่ากะคนเครื่องครับ งามๆเลยครับผม มาอีกสองตูมยืนแปนครับผม ดอกสวยๆครับผม ผึ้งขาวผึ้งไข่ครับ อวบๆครับผม ขานกยูงสวยๆอยู่ครับผม สวยๆเลยครับ ผึ้งดำครับผม สวยๆครับ อีกสองดอกสวยๆครับผม มาให้ผึ้งดำครับผม สวยๆเลยครับ อีกดอกครับผม งามๆเลยครับผม ออกอยู่ป่าไฟไหม้ครับ สุดยอดครับผม ผึ้งดำครับ ผึ้งดำ สวยๆเลยครับผม ดำคักดำนี่ ดำอีหลีอีหลอครับผม ขานกยุงสวยๆอีหลอครับผม ดอกนึงล่มนี่ครับผม แมงกัดเพิ่น พา สวยๆเลยครับ แต่ดอกสวยๆงามๆครับ เห็ดปะปวกตาบดอกนึงครับผม หมู่เพิ่นไปไสน้ออีกพี่น้อง หมองละไข่สองไข่ครับผม สวยๆเก่าครับ พอเตยมามันละโงกแดงดงครับผม สวยๆเลยครับ งามๆครับผม สุดยอดเลยครับ ปาด สวยๆครับผม งามๆเลยครับ สวยๆครับผม แดงดงครับ งามๆเลยครับผม หมานเทิงละโงกเทิง ขานกยุงเด้อครับผม เห็ดผึ้งแดงขานกยุงครับสวยๆเลยมื้อนี้ งามครับผม สวยๆเลยครับผม หมู่เพิ่นบ่เขามีทั้งตุ่มทั้งบานครับผม สวยๆแล้วครับ งามครับผม กัดครับผม ปลาดอกนี้ครับ สวยๆเลยครับผม ไข่เพิ่นก็มีครับ สวยๆ ครับ หมานนี่ละมื้อนี้พ่อเต้ยครับผม สวยๆ ครับผม ป๊าด เบิ่งดอกมันครับผม ป๊าด ย่างนำทางพี่น้อง ย่างนำทาง มาหมานเห็ดระโงกครับบาดนี้ ป๊าด หมานเป็นหมานแล้วครับมื้อนี้ ปู๊ แดงงามแฮงครับผม สวยๆ เลยครับ พี้ก็แม่นครับ ป๊าด งามๆ เลยครับผม สุดยอดครับผม สวยๆ เลยครับ บัดจะหมานย่างนำทางกับหมานครับผม ป๊าด งามแฮง ดอกนี้มันใหญ่แท้ครับผม ป๊าด สวยๆ เลยครับผม สวยๆ เลยครับผม งามแฮงครับ ขานกยูงสวยๆ ครับผม อีกดอกครับ นี่ก็สวยๆ พี่น้อง งามๆ เลย สวยๆ เลยครับผม แต่ว่าเห็ดพ่อเต้ยก็เต็มตาแล้วครับผม มาหมานเห็ดระโงกแดงดงครับ กลุ่มใหญ่เลยครับผม เทิงบานเทิงตูม สวยๆ ครับผม มื้อนี้พ่อเต้ยก็ขอสรุปผลงานของพ่อเต้ยเด้อ ในวันที่ 6 กันยาครับผม เข้าป่าผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง กะหมานอยู่ครับผม กะเต็มกะตาอยู่ครับ พอได้เก็บไปเรื่อยๆ ครับผม หมานคือเก่าครับผม มื้อนี้เห็ดเผิ้งแดงขานกยูง เห็ดระโงก มื้อนี้มีเห็ดระโงกนำครับ มื้อวานนี้ได้แต่เห็ดเผิ้งแดงขานกยูงหลายครับผม ก็มีเห็ดเผิ้งดำแน่ครับผมมื้อนี้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับนักล่าเห็ด ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอาทุกคนทุกหม่องบ่อนเด้อครับผม ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ให้พ่อเต้ยหมานตลอดมาครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ